วันนี้ลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์โอ้โห ลูกบ้าเกมอ่านี่ไม่โดดน้ำก็ไปเล่นเกม ลูกบ้าเกมสติแตก ก่อคดีกระซวกแม่สิบสองแผลโอ้แม่เจ้า เหตุการณ์แบบนี้นะความรุนแรงของเด็กที่ติดเกมนะไม่ใช่ครั้งแรกในประเทศไทยมันเริ่มเห็นมีมากขึ้นแล้วค่ะที่นักจิตวิทยา คุณหมอด้านจิตแพทย์เตือนแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงว่าการเล่นเกมทำให้เด็กเนี่ยเสพติดความรุนแรง และมองเรื่องความรุนแรงเป็นเรื่องปกติไป มันเป็นเรื่องจริงแล้วมันก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วนะคะฉบับไทยรัฐพาดหัวใหญ่สุดๆนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะลูกบ้าเกมสติแตกก่อคดีสลดกระซวกแม่สิบสองแผล โอ้โหลีดข่าวข่าวนี้ของไทยรัฐนะบอกว่าสลดใจ ลูกชายวัยรุ่นคลั่งเกมเป็นเกมประเภทใช้ความรุนแรง จู่ๆคว้ามีดปลายแหลมปรีไปเข้าหาแม่ คือตอนแรกคิดว่าแม่เนี่ยคงไปห้ามเด็กไม่ให้เล่นเกมและเด็กคงโมโหเอามีดกระซวกแม่แต่ไม่ใช่นะจ๊ะ แม่นอนหลับสนิทอยู่บนเตียงไม่รู้อีโหน่อีเหน่ลูกเอามีดมาจ้วงแทงแม่ จ้วงแทงไม่ยั้งสิบสองแผลจะเหลืออะไรล่ะคะตายค่ะ โอ้โหคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูข่าวนี้นิดนึงนะจ๊ะไม่ได้แล้วนะเรื่องแบบนี้มันต้องเตือนภัยกันนะอันตรายจริงๆเพราะอะไรว่าเกมนั้นมันเล่นผ่านมือถือกันได้มันเล่นผ่านกันได้มันเข้าถึงตัวตนกันได้เนี่ยแหละค่ะ นี่ เมื่อวานนี้นะคะประมาณตอนสัก กี่โมงเนี่ยถ้านอนหลับก็ต้องตีสาม กำลังโหตีสามช่วงพีคมากกำลังหลับสนิทเลยนะ ช่วงตีสามพื้นที่สภ.คอหงส์จังหวัดสงขลา ตำรวจรับแจ้งว่ามีคนทำร้ายร่างกายที่บ้านหลังหนึ่งริมถนนกาญจนวานิช ยี่สิบทับหนึ่ง เขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่สงขลาก็ไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ชีพรถฉุกเฉินต่างๆไปถึง นะก็มีผู้บาดเจ็บอยู่ในห้องแถวเป็นห้องแถวสองชั้นถูกแทงอาการสาหัสนอนอยู่ในห้องนอน ผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงวัยสามสิบสี่ปีสภาพเลือดทะลักอาบร่างทั้งตัวนะคะ บาดแผลถูกจ้วงแทงด้วยมีดปลายแหลมยาวเป็นมีดมีดปลายแหลมยาวหกนิ้ว ร่างกายผู้บาดเจ็บรูพรุนทั่วทั้งร่างเลยรูพรุนทั่วทั้งร่าง ลำตัว แขนขาโดนหมดทั้งหมดสิบสองแผล นะคะซึ่ง ผู้เป็นแม่ของผู้บาดเจ็บ อายุเจ็ดสิบปีผู้เป็นแม่นั่งข้างลูกสาวลูกสาววัยสามสิบสี่ที่ถูกจ้วงแทง ก็ประสานเจ้าที่นำตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แต่เพราะเสียเลือดมากจึงเสียชีวิตค่ะ ตรวจสอบในห้องนอน มีรอยเลือดหยดเต็มพื้น แล้วก็เดินตามเจ้าที่เดินตามรอยเลือดนะคะเจ้าที่เดินตามรอยเลือดเดินจากห้องของผู้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตเนี่ยก็คือห้องผู้ตายเนี่ยไปอีกห้องฝั่งตรงข้ามเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นั่นแหละนะคะ ก็เลยรู้ว่าอีกห้องนอนหนึ่งเนี่ย มันเป็นห้องนอนของลูกของผู้ตาย ลูกของผู้ตายเป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปี นะ ผู้เป็นแม่อายุสามสิบสี่ถูกลูกชายอายุสิบเจ็ดปีเอามีดจ้วงแทงอย่างไม่ยั้งสิบสองแผลเป็นรูพรุนทั่วล่างกระทั่งเสียเลือดเยอะแล้วก็เสียชีวิต ปรากฏว่างานนี้นะคะตามตัวหา วัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปีคนนี้ตามตัวหาไม่พบ แต่ มีโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้อมูลนิดหนึ่ง เอ่อเจ้าที่บอกว่าตรวจสอบห้องนอนอยู่ตรงข้ามของห้องผู้ตาย มีรอยเลือดหยดเป็นทางจึงรู้ว่าคน ผู้ผู้ตายเนี่ยถูกลูกชายเอามีดจ้วงแทง เจ้าที่พยายามตามหาลูกชายวัยสิบเจ็ดปีของผู้ตายแต่ตามหาไม่พบ จึงโทรเข้ามือถือของเด็กอ๋อก็คือขอข้อมูลจากคุณยายของเด็กนะคุณยายของเด็กคุณยายวัยเจ็ดสิบปีนี่แหละค่ะให้ข้อมูลกับตำรวจตำรวจโทรเข้ามือถือของเด็กปรากฏว่าเด็กไม่รับสาย มีการประสานญาติแล้วก็เพื่อนให้ตามหาเด็กอีกทางหนึ่งเพราะเกรงว่าเด็กจะไปฆ่าตัวตายเพราะว่าอาการแบบนี้อาการจ้วงแทงแม่บังเกิดเกล้าตนเองแบบเนี้ยทั้งที่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแม่นอนหลับสนิทเนี่ยแสดงว่าเด็กมันขาดสติเด็กมันกำลังบ้ามันกำลังเพี้ยน เจ้าที่ก็ต้องบอกว่าต้องรีบตามหาตัวเด็กนะไม่งั้นเด็กมันอาจจะเพี้ยนไปทำอะไรก่อเหตุหรือไปฆ่าตัวตายได้นะคะ นะ แม่ของผู้บาดเจ็บก็คือยายของผู้ก่อเหตุ บอกว่า บ้านหลังเกิดเหตุเนี้ยอยู่กันสามคนก็คือตนลูกสาวแล้วก็หลานก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นอนหลับในห้องตามปกติไม่ได้มีปากเสียงอะไรกับลูกกับหลานไม่มีปัญหาเลยเลยแต่แม่เนี่ย แม่ก็คือผู้ตายเนี่ยวัยสามสิบสี่ปีเนี่ยแม่เคยเตือนลูกว่าดึกแล้วนอนได้แล้วทำไมชอบเล่นเกม แม่ก็พยายามไปเตือนลูกอยู่ กระทั่งกระทั่ง มารู้ตัวอีกทีนึงนะคะก็คือคุณยายที่เล่าเหตุการณ์เนี่ย คุณยายเล่าเหตุการณ์บอกว่าสะดุ้งตื่นทีนึงได้ยินเสียง ก็ไป ไปดูห้องลูกสาว โดยสะดุ้งตื่นตอนดึกลูกสาวเปิดประตูเข้ามาสภาพเลือดท่วมทั้งตัวบอกว่าถูกลูกชายแทง และลูกชายก็ล็อกประตูห้อง ไม่ให้ออกไปไหน เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายจากนั้นก็รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ นั่นล่ะค่ะ งานนี้ ปกติคุณยายบอกว่าลูกสาวของตนเนี่ยทำงานอยู่ประเทศกาตาร์เพิ่งกลับมาอยู่กับลูกชายเพียงแค่สิบวันเท่านั้นและเตรียมทำน้ำพริกขายกับลูกชายเพราะไม่ต้องการลูกชายเนี่ยว่างจนเล่นเกมมากเกินไปเนื่องจากลูกชายติดเกมจนงอมแงมเก็บตัวในห้องทั้งวันทั้งคืนจะลงมาเฉพาะตอนกินข้าวเท่านั้นน้ำก็ไม่อาบ กินข้าวแล้วก็เล่นกับเกม กลางคืนก็แทบไม่หลับไม่นอนเล่นแต่เกม เล่นเกมจนบางครั้งอารมณ์รุนแรงตะโกนเสียงดัง ยายบอกว่าตนเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เล็กเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันหลานไม่ยอมเรียนหนังสือ จึงให้หลานเรียนกศน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นห่วงทั้งลูกสาวตนแล้วก็หลานชายเพราะรักทั้งคู่ ตอนนี้ ตกลง ยังไงเนี่ยนะคะ เอ่อตกลงเสียชีวิตไหมคะ ตกลงไม่เสียชีวิตนะคะตกลงไม่เสียชีวิตนะคะ ตกลงกระซวกสิบสองแผลไม่เสียชีวิตนะคะ เนี่ยล่ะค่ะเขาบอกว่าลูกสาวตนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วส่วนหลานชายไม่รู้ไปไหนเกรงจะไปทำร้ายตนเอง อือหือ ก็ตอนนี้กำลังติดตามหาตัวเด็กผู้ชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้อยู่นะคะตามหาที่บ้านญาติต่างๆสาเหตุที่แทงแม่ตัวเองนั้นจากการสอบสวน ไม่มีใครรู้สาเหตุเพราะว่าแม่ลูกก็ไม่ได้ทะเลาะกันมีแต่แม่ไปเตือนลูกว่าอย่าเล่นเกมมากก็เท่านั้นเอง แม่แม่บอกว่าลูกติดเกมมากประเภทเกมใช้ความรุนแรงแล้วก็คงมีปัญหาทางจิตไปแล้ว สาเหตุที่แทงแม่อาจเป็นเพราะผลจากการเสพความรุนแรงในเกมลงมือจ้วงแทงแม่ขณะแม่นอนหลับอยู่โอ้โห สรุปแล้วไม่ตายนะขออภัย ตอนแรกเราก็คิดว่าตายนะเพราะบอกบอกว่าเสียเลือดมากนะคะอ่ะขออภัย ในหนังสือพิมพ์ไม่ได้เขียนบอกว่าตายซอยเนี่ยคิดไปเองว่าเขาตายเราคิดว่าอย่างนั้นสรุปแล้วไม่ตายไม่ตายสรุปนะคะลูกบ้าเกมสติแตกจ้วงแทงแม่สิบสองแผลเนี่ย แม่อายุสามสิบสี่ลูกชายวัยสิบเจ็ด เอามีดไปจ้วงแทงแม่ตอนแม่นอนหลับในห้องประมาณตีสาม แล้วผู้เป็นแม่ก็มีสตินะคะลุกเดินไปหาห้องยายยายก็คือแม่ของแม่ยายอายุเจ็ดสิบแม่ไปหายาย และยายก็พยายามที่แบบว่าเออช่วยนะส่วนไอ้เจ้า เด็กวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยมันก็ขังตัวเองไว้ในห้อง นั่นแหละค่ะ ทีนี้ปรากฏว่ามีการแจ้งเจ้าที่เข้ามาตอนที่เข้ามาแล้วเนี่ย เด็กวัยสิบเจ็ดมันหนีไปแล้วส่วนผู้หญิงอายุสามสิบสี่ผู้เป็นแม่ ก็นำพาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลแต่ค่อนข้างเสียเลือดมากนะคะเสียเลือดมากพอสมควรโดนจ้วงแทงเนี่ยทั้งแขนแขนตัวเขาบอกสภาพรูพรุนทั้งตัวคือสภาพแบบนี้ไม่น่ารอดไงแต่ล่าสุดคุณยายวัยเจ็ดสิบนะคะก็บอกว่าลูกสาวตนเนี่ยปลอดภัยแล้วโอ้โห สุดยอดอึดมากเลยลูกสาวตนปลอดภัยแล้วส่วนหลานก็คือเด็กวัยสิบเจ็ดเนี่ยอยู่กับยายตั้งแต่เด็กเนื่องจากว่าพ่อแม่เด็กแยกทางกันและแม่ของเด็กไปอยู่ที่ต่างประเทศก็คือกาตาร์เพิ่งกลับมาที่ประเทศไทยเดินทางกลับมาจากไทยกักตัวแล้วก็มาอยู่ที่บ้านเนี่ยเพิ่งอยู่กับลูกชายเพียงแค่ประมาณสัปดาห์หน่อยๆและเห็นสภาพลูกชายติดเกมมาก เล่นเกมหนักมากก็มีการเตือนลูกบ้างว่าอย่าติดเกมมากมากินข้าวบ้างมาทำกิจกรรมอื่นบ้างและผู้เป็นแม่ก็หารือกับยายก็คือแม่ของแม่เนี่ยหารือกับคุณแม่วัยเจ็ดสิบว่าคุณแม่ ลูกหนูติดเกมมากเลยหนูจะทำน้ำพริกขายนะจะให้ลูกอายุสิบเจ็ดแล้วเนี่ยหนังส่งหนังส่งหนังสือก็ไม่เรียนเรียนกศนเนี่ยมาทำอาชีพทำน้ำพริกขายลูกมันจะได้มีอาชีพทำมาหาเลี้ยงชีพกินได้ต่อไปจะได้ไม่ต้องไปเล่นกงเล่นเกมสมาธิอยู่กับการทำน้ำพริก อ่ายายก็เห็นด้วยอ่าก็เห็นด้วยโอเคก็เตรียมทำน้ำพริกขายแล้วเด็กมันคงรู้อ่ะมันคงรู้แหละมันก็คงคิดว่ามันไม่อยากทำน้ำพริกมันติดเกมมากมันเสพติดไปแล้วอย่าลืมนะคะว่าผู้บรรยายบอกว่าเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เล็ก รักหลานมาก ก็คงอาจจะตามใจหลานเราก็ไม่รู้แหละค่ะว่าพฤติกรรมของคุณยายในการเลี้ยงหลานแบบว่าอ่ะแล้วแต่หลานอยากเล่นเกมก็คงให้เล่นเกม คงรู้เท่าไม่ถึงการว่าการเล่นเกมอยู่กับเกมเนี่ยคิดว่าเด็กมีความสุขในการเล่นเกมปล่อยหลานเล่นเกมไปแต่มันเสพติดแล้วอ่ะ อยู่กับเกมเสพติดความรุนแรงของเกมกลายเป็นอยู่ในเนื้อเยื่อสมองส่วนไหนแล้วก็ไม่รู้พอแม่กลับมาเตือนลูกว่าอย่าติดเกมมากจะให้ทำน้ำพริกขายไม่ให้ไปยุ่งกับเกมอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เด็กเนี่ยไม่พึงพอใจ อาศัยจังหวะแม่เผลอคือแม่หลับมาจ้วงแทงแม่ถึงสิบสองแผลและบวกกับเด็กเนี่ยไม่ได้อยู่กับแม่มาตั้งตั้งแต่เล็กไปไปกับกับแม่ไปไปกับกับ อยู่กับยายมากกว่าแม่ความผูกพันกับแม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่พอแม่มาเตือนแบบนี้มาชี้นำอนาคตแบบนี้ทำน้ำพริกขายแบบนี้ก็คงไม่พอใจ เอามีดไปจ้วงแทงแม่บังเกิดเกล้าของตนเองนะถึงสิบสองแผลพรุนทั้งตัวเลือดท่วมร่างโชกร่างแบบนี้ทุกอนูนี่เลือดออกหมดเลยโอ้โหใครอ่านข่าวนี้ก็คิดว่าตายแต่ไม่ตายสรุปแล้วไม่ตายคุณยายบอกว่าลูกสาวของตนเนี่ยปลอดภัยแล้วส่วนตอนนี้หลานสิบเจ็ดปีไม่รู้มันหายไปไหนกำลังตามหาตามบ้านย่าตามที่ต่างๆยังหาตัวไม่เจอถ้าเจอก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็เป็นเยาวชนก็ต้องให้สหวิชาชีพมาช่วยควบคุมและเรื่องปัญหาทางจิต ปัญหาทางจิตนะคะเรื่องนี้ พันตำรวจโท พันธนันภักดีดำรงทรัพย์รองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวนสภ.คหงส์จังหวัดสงขลาบอกว่า เด็กอาจมีปัญหาทางจิตไปแล้ว เพราะว่าเป็นเกมใช้ความรุนแรง ดังนั้นการก่อเหตุเนี่ยก็คือใช้วิธีแบบความรุนแรงมาแก้แค้น เพราะว่าในเกมก็เป็นการแก้แค้นด้วยการยิงปืนเอามีดแทงอาวุธหนักใช่ไหม ใช่ไหมดังนั้นเด็กคนนี้มันอาจจะฝังใจในสิ่งที่แม่เนี่ยเพิ่งกลับมาหาประมาณสิบวันแล้วบอกว่าไม่ให้เล่นเกมจะให้ทำน้ำพริกขายเด็กมันคงแค้นมันก็เลยก่อเหตุแบบเนี้ยโดยใช้ความรุนแรงเป็นทางออกของตนเองแล้วก็หนีไปแล้วนะคะเด็กสภาพแบบนี้ไม่รู้คุยรู้เรื่องหรือเปล่าวันหนึ่งคุยกับเกม คุยกับเกมรู้เรื่องคุยกับคนไม่รู้เรื่อง เราก็ไม่อยากไปซ้ำเติมเด็กแต่เรื่องนี้อ่านแล้วเตือนภัยอันตรายมาก ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่สุดๆคือเรื่องนี้เลยลูกบ้าเกมสติแตก กระซวกแม่สิบสองแผลมันไม่ปกติแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ เรื่องแบบนี้ต้องเตือนภัยการเล่นเกมใครปล่อยให้ลูกหลานตัวเองอยู่กับเครื่องเล่นมือถือสมาร์ทโฟน ไอแพด เล่นเกมติดเกมจากเกมเล็กๆน้อยๆมันมันอาจกลายเป็นเกมที่หนัก บางคนบอกอ๋อเกมรุนแรงคือเกมพวกผู้ใหญ่เล่นขอโทษค่ะผู้ใหญ่ก็เป็นเหยื่อของเกมเหมือนกันโมโหเมียกระทืบเมียทำร้ายเมียกระทำกับลูกแบบนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าเสพติดเกมรุนแรง มาเตือนนิดเตือนหน่อยโมโหอารมณ์เสียคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คุมสติไม่ได้นี่คือพิษภัยของเกมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมประเภทรุนแรงแต่เกมที่ส่งเสริมสติปัญญาดีๆเกมส่งเสริมความคิดดีๆก็มีเยอะแยะนั่นแหละค่ะถ้าติดเกมเนี่ยต้องให้ไปเล่นเกมประเภทแบบส่งเสริมสติปัญญาดีๆนะคะเอ่อเช่นเกมคิดธุรกิจทำธุรกิจถ้าขายตัวนี้จะได้เงินเข้ามาเท่านั้นถ้าขายตัวนั้นได้เงินเท่านี้เออเกมแบบนั้นน่ะน่าไปเล่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างเงี้ยมันก็มีให้เลือกดังนั้นผู้ปกครองต้องเท่าทันนะโลกยุคนี้มันไปถึงไหนแล้วนวัตกรรมเทคโนโลยีการผลิตเกมออกมาเหมือนจริงมากมันมีเยอะเลยดังนั้นอยู่บ้านค่ะหลานฉันละลูกฉันหลานฉันเรียบร้อยอยู่ในบ้านคุยข้างบ้านลูกฉันหลานฉันเรียบร้อยเล่นเกมข้างบนเรียบร้อยบางทีเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยนี่ก็ต้องเตือนภัยกันอีกด้านหนึ่งนะคะเห็นแล้วก็ตกใจนะข่าวนี้นะจ๊ะอืม